สนับสนุนข่าวโดย ในช่วงนี้ก็จะมีหลายๆวัดได้จัดกิจกรรมงานทอดกฐินขึ้น ซึ่งวันนี้ทางคณะประธานเจ้าภาพอุปถัมภ์งานทอดกฐินวัดแพรกษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งนำโดยพันตำรวจโทกิจเลิศ คำพระบุรี คุณลภัสนันท์ นาคดี คุณประยุทธ์ ดำรงสุทธิพงศ์ รองประธานหอการค้าจังหวัดสมุทรปราการ คุณบรรจบ คุณบุญเรือน ดาวอุดม และครอบครัว ได้นำพุทธศาสนิกชน ชาวแพรกษาจังหวัดสมุทรปราการและพื้นที่ใกล้เคียง ร่วมงานฉลององค์กฐินของวัดแพรกษา โดยมีพระมหาบุญโชติ อาภากโร เจ้าวาดวัดแพรกษา เมตตาเป็นองค์ประธานสงฆ์ และนำคณะสงฆ์ของวัดแพรกษาร่วมเจริญพระพุทธมนต์ เพื่อเป็นการฉลององค์กฐินด้วย หลังจากที่พระสงฆ์ได้เจริญพระพุทธมนต์เพื่อเป็นการฉลององค์กฐินแล้ว ทางคณะเจ้าภาพและประชาชนที่เข้าร่วมงานจึงร่วมถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์ทุกรูป ซึ่งในการจัดงานครั้งนี้ก็เป็นไปตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด โดยมีอสมในพื้นที่ได้ตรวจคัดกรองผู้เข้าร่วมงานทุกคน เพื่อให้เป็นไปตามข้อกำหนดในการจัดงานของกระทรวงสาธารณสุข และจังหวัดสมุทรปราการ